This is 4, this is 3.6 kilometers, okay? You did 3 already, 3.6. That's pretty good. That's wonderful. Okay?
We ought to walk more.
Okay, one more.
<laughs>
5, 4.0, 4 kilometers, okay?
Yeah.
One more is 5 laps, and that's 4 kilometers.
Now, I would like to say about you fasting. How many hours you fasting now?
70, 72, 72.
When you say, I will translate.
72.
ยายมองก็ถามเพิ่นว่า
3 days, 24 hours, 48 hours, 72 hours.
Yeah.
Today's 72.
Yeah.
5 o'clock this morning.
พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่น fasting อดอาหารเนาะ ยายมองก็ถามเพิ่นว่า how many hour เพิ่นกะอดอาหาร 3 มื้อพี่น้อง นี่คือ 72 ชั่วโมงเนาะ นั่นล่ะ แต่ว่าในช่วงที่เพิ่นอดอาหาร เพิ่นสิคิดเรื่องอาหารตลอดเวลาเลยพี่น้อง เพิ่นสิวางแผนว่าเพิ่นสิกินหยังกินหยัง <laughs> เพิ่นสิกิน hard boiled egg ไข่ต้ม <laughs> ไข่ต้มสองหน่วยคือสามหน่วยคือสี่หน่วยเพิ่นว่า แล้วก็
Sardines, fish
sardine เพิ่นว่า fish can
mackerel, fish can.
Mackerel or
Herring, herring, yeah,
sardine or herring ปลา
Mackerel,
herring เออ นั่นแหละ ในขณะที่เพิ่นอดอาหาร fasting อ่ะ เพิ่นก็สิคิดแต่เรื่องกินแหละในสมองเพิ่น <laughs> คนมันหิวเนาะ แต่อยากหัวบ่พี่น้อง ยายมองก็เคยเข้าคอร์สอดอาหาร แต่ว่าคือกินแต่น้ำ คือกินน้ำด่าง น้ำอัลคาไลน์ น้ำมันมะกอกผสมน้ำผึ้งเนาะ แล้วก็ผสมบักนาว มันก็สิมีเวลากิน เวลาที่ตับทำงาน มันก็สิมีเวลากิน 6 โมงแลง 4 ทุ่ม อีหยังประมาณนี้เนาะ หลงแล้วพี่น้อง มันด้นแล้ว ประมาณสิเป็น 15 ปี หรือเกือบ 20 ปีแล้วเนาะ แล้วก็ยายมองก็เอาหลักสูตรนั้นมาเฮ็ดหลักสูตรเร่งรัดระยะสั้น คือ 1 วันดื่มแต่น้ำ เฮ็ดมื้อสองมื้อแรกมันสิรู้สึกโหยโหยหิวหิวพี่น้อง เพราะว่าเขาเคยกินข้าวเนาะ ร่างกายมันก็สิสั่งว่า หิวแล้ว หิวแล้ว กิน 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 แต่ว่าการ fasting การอดอาหารนี่มันเฮ็ดให้ร่างกายของเฮานี่คือ พักผ่อนบ่ย่อย พักผ่อนบ่ย่อย แล้วก็บ่ต้องทำงาน มันสิเฮ็ดให้อวัยวะตับไตไส้พุงของเฮานี่คือ สดชื่น คือมื้อสุดท้ายของการ fasting มันสิสดชื่นเลยเด้อพี่น้อง เพราะเฮา fasting มาเลยเนาะ เฮาอย่าไปกินอาหารรสจัด เฮากินอาหารอ่อนๆ บ่ปรุงแต่งเนาะ เพราะว่าให้ร่างกายมันปรับก่อน แล้วก็อย่าไปกินเนื้อสัตว์ ให้เน้นพวกผัก ผลไม้ หลังจากที่เฮา fasting มา เน้นพวกนั้นล่ะ ผักผลไม้ แล้วก็อาหารรสจืดๆ ก่อน อย่าไปใส่เค็มเนอะ เพราะว่าในช่วงที่เฮาอดอาหารล้างพิษ 5 มื้อนี่คือร่างกายเฮามัน clean มันสะอาดเนาะ